อ่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Dark Care ไปกี่เช่นเคย วันนี้เราจะมารับจ้างเป็นเอ่อเป็นเพอราโดดอนนั่นเองนะครับ
เอาเปมาไว้นี้
ตอนนี้ผมจะรับจ้างเป็นเพอราโดดอนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้นะครับทุกคน มา วันนี้เขามีตัวอะไรบ้างวะที่ผมดูจากข้างบนแล้วทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับ ฝ่ายแดงมีสามสิบเก้าคนฝ่ายร้ายมีเก้าสิบเจ็ดคน
เห็นหรือเปล่ายังไม่ถึงนะมึง
มา มาดูข้างหลังกันอืมอะไรอัปเดตใหม่มาบ้างไม่ใช่ผมซื้อตัวอะไรมาใหม่บ้าง
เสียบสิ
ซื้อตัวอะไรมาบ้างใหม่บ้างนะครับทุกคนไป หันไปกันเลย
เขาว่าแหละ
เข้า
มองก่อน
เข้า เราจะกด stop นี่นะครับตัวละครตัวใหม่ของเราก็คืองูยักษ์ เพอราโดดอนสามตัวผม spawn มา แล้วก็ไอ้จระเข้ แล้วก็ตัวตัวตัวเงินตัวทองอีกหลายตัว อืมคาโนซอรัสน่าจะตัวเก่าเนาะคาโนซอรัสอะ ไหนนี่นี่คาโน ฝั่งร้ายก็มีแต่ตัวเก่าๆนะ ฝั่งร้ายอะเนาะ อันนี้ผมมารับจ้างเป็นเทราโดดอนนะ หรือว่าจะไม่เอาเทราโดดอนดีรับจ้างเป็นแรปเตอร์เออแรปเตอร์ดีกว่าเออแรปเตอร์ เอ้ยเอ้ย ผมมารับจ้างเป็นแรปเตอร์ เฮ้ยแรปเตอร์ตัวนี้ไม่โคตรโหดเลย มันจะได้สุดกระเด็นแบบนี้ อุ้ยอุ้ย ช้างจมหัวคว่ำเลย ช้างหัวคว่ำเลย ช้างหัวคว่ำเพราะผมนี่หรอ เฮ้ยตัวละตัวตัวนี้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  ตัวสามตัวครบอยู่ดีกว่า โอ้โหโทรดอน คือแบบ โคตรแก่งโคตรเก่งอะไอ้น้องเธอ ไอ้น้องเธอดอนดอน เป็นแรปเตอร์นะผมบินไม่ได้แล้วผมก็ต้องอยู่ตรงนี้ เอ้าตายหมดแล้วเหรอ ตายหมดแล้วเหรอ เฮ้ยตายหมดแล้วหลงฟ้า เอ้า นั่นไง นั่นไง เอ๊ะ ไหนคาโน อ๋อ โอเคใช้หางฟาดนะ ตัวละครตัวใหม่ของเราก็จะมี เท่านี้แล้วครับ เค ผมจะดูจากข้างบน สูงๆเลยเอาสูงๆให้เห็นทุกตัวเลย ไป สตาร์ท อันนี้คือให้เห็นทุกตัวเลยนะ ให้ผมเห็นแบบเนี้ยกลายเป็นแบบ ฝ่ายร้ายมีน้อยมากฝ่ายดีมาเป็นกอง
ได้โลเท่าไหร่อ่ะ
เพลาดอนสู้ๆ
ไปทบได้ร้อยสิบ
ไทโนซอรัสออโลซอรัสเอาไปเอนกิโลซอรัส
ไปมาก็ได้ร้อยสิบ
คาโนซอรัส เตกิซอรัสเบกิโอซอรัส ตากิ ตากิไอสกากิไอหัว ไอหัวนี่ พาราโนซอรัส ปาเล็กซี่สไปโนโซเล็ก กีสไปโนซอรัส กิกาโนซอรัสอินโดมินัสเล็ก อินโดแรปเตอร์
ใครที่กำลังประสบปัญหาทางสรีรวิทยาอ่อนแอ แข็งตัวยาก หลั่งเร็วที่กินยาหลายชนิด